ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็เซฟครับ
โอ้ครับ
เออเป็นยังไงกี่หมื่นฟ้า
ก็ ก
อ๋อพี่หมื่นฟ้าสนุกครับสนุก
็ อ่ะ
ใช่
ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามกี่หมื่นฟ้าครับก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำก็ใกล้จะครบแล้วครับ แล้ว
อ่ะเห็นตัวแบบ official trailer ที่ออกมาแล้วเราไปในผลงานของเรา
ก็ จริงๆรู้สึกว่า พอใจแล้วแต่ว่า ยังมีแบบความคิดว่าเออเราต้องพัฒนาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมันเป็นเรื่องแรกของเราด้วย
อ่า
ก็ถ้า คิวที่เหลือผมก็จะตั้งใจอย่างเต็มที่ครับ
ครับผม ก็ สำหรับเซฟก็รู้สึกว่า เออสนุกแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้กี่หมื่นฟ้าครับ
อีกไม่กี่วันซีรีส์จะ on เรามันตื่นเต้นไหมพี่
ก็ตื่นเต้นครับเป็นเรื่องแรกด้วยที่อูแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เออเราจะได้เห็นตัวเองในทีวีอะไรเงี้ยมันก็ คิดอยู่ว่าจะดูดีไหมอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเราต้องดูสิ
ไม่มันเขินตัวเองไง
เออเขินตัวเองหรือเขินคนข้างๆเออ
ฮะเขินตัวเองอยู่แล้วครับ ล้อเล่น
เราเซฟเป็นไงคะเป็นยังไง
เออครับก็สำหรับเซฟก็ รู้สึกว่าอีกไม่กี่วันนี้กี่หมื่นฟ้าก็ใกล้จะ on แล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วอยากจะดูตัวเองเหมือนกันตอนนี้ก็เป็น part ที่เรียกว่าอีก part หนึ่งของ
การทำงาน
จากที่ว่าการทำงานของเซฟใช่เพราะว่าได้เริ่มแบบ แสดงเป็นแบบนักแสดงหลักด้วยมันก็รู้สึกว่า เออเราทำเต็มที่แล้วแหละเราก็ไม่รู้ว่าที่ออกมาจะเป็นไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยครับ
มาพูด ชิ้นงานหนึ่ง DMD Friendship
อ่า
หลายๆคนชอบคู่เรามาก ยังไงพี่อู๋มีแต่คนบอกว่าว้าวพี่อู๋คน bad ไม่ bad หรอ หรือว่ายัง bad อยู่แต่ว่าแบบเป็นคนอ่อนให้เซฟหรือเปล่า
อ่า จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่มูดอารมณ์ในตอนนั้นด้วยครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะ ค่อนข้างที่จะ อ่อนอ่อนอ่อนกับน้องอะไรอย่างงี้ใช่ใช่แต่ว่า
เออ
ก็แล้วแต่ครั้งดูดูด้วยว่าทำตัวน่ารักหรือเปล่าถ้าทำตัวไม่รักเราก็จะ เอ้ยอะไม่สนใจอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะมีความแบบ bad bad กับบอกอย่างเงี้ยเนอะเรื่องแต่ว่าทุกคนจะบอกว่าเวลาแบบอูอยู่กับเซฟดูแบบเป็นผู้ชาย
ใช่
อ่า
อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบมองคอยใส่ใจน้องตลอด
จริงหรือเปล่า
ก็จริงครับ
น้องรู้ตัวหรือเปล่าตอนเวลาอยู่ในรายการหรือว่าแบบเฮ้ยเราเพิ่งมาเห็นตอนที่แบบว่าตัด on แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็เพิ่งมาเห็นตอนที่ตัด on แล้วตอนในรายการก็อาจจะไม่ค่อยรู้ตัวมากเพราะส่วนใหญ่ก็จะเออภาพจำแบบพี่อยู่ก็จะแบบ bad bad เอ้ยเขาสนใจเราหรือเปล่าหรือไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่ว่าพอได้ดูแบบว่าตอนตัด on แล้วก็แบบเอ้ยมันมีบาง moment ที่เราไม่เห็นครับก็รู้สึกว้าวเหมือนกัน
เรียกได้ว่าจากวันแรกวันที่ fitting เนอะ คุณยังไม่กล้าเข้าใกล้น้องเลยตอนเนี้ย กล้าแบบดูเหมือนเฮ้ยพี่อู๋กล้าเข้าใกล้ยังไงพี่อู๋ถอยมาทำไมลูก
เอ้า
อะไร
พี่อู๋ถอยมาทำไมลูก
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนี้ดูแบบพี่อู๋กล้าแบบอยู่ใกล้ๆน้องมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่ตอนแรกนึกว่ากัดครับ
เออ
ใช่
หึ
ตอนแรกนึกว่ากัด
คือ คือหมายถึงว่าเซฟกลัวกลัวเซฟกัดพี่
ใช่
เซฟ
น้องเซฟบอกจะน่ารักจะทำพี่อู๋ได้ยังไง
เออ ใช่ จะมากัดพี่ได้ยังไง
มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดครับ
เออทำไมคุณไม่กล้ามองน้องเลยมองสักนิดนึงได้ไหม ยังกล้ามองอยู่ป่ะพี่อู๋
กล้ากล้า
มองน้องเถอะอย่ามองหน้าพี่เลยพี่ไม่น่ารักเท่าน้องเซฟหรอก เป็นไงครับทุกวันนี้เขาน่ารักไหม
<laughs>
มาที่ถามบัว
ใช่
อ๋อ
อ่ะพี่ถามอู๋ดีกว่าว่าแล้ววันแรกที่เราเจอเขาจนมาตอนเนี้ยแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในใจเราบ้างไหมสำหรับเรา
เออ จริงๆก็หลายอย่างเพราะว่า วันนั้นเราแบบยังไม่ค่อยรู้จักกันด้วยอะไรเงี้ย จนแบบเราค่อยๆเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่า มันก็
มันดีไหม
มันดีมากครับตอนนี้แต่ว่าก็ ใน DMD Friendship ก็ให้ทุกคนรอติดตามนะครับก็ กลัวทุกคนจะผิดหวังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
น้องเซฟ
ก็ฝากทุกคนติดตามครับเพราะว่าใน
พี่อู๋ทำไมมันยังไงหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ลุ้นเองครับลุ้นเองคือ เราให้เขาไปลุ้นไงใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่า
ไม่แต่คนก็บอกว่าเรางงอยู่แล้วปะ
ไม่มีล็อกไม่มีล็อก
เออน้องเซฟเป็นยังไงตั้งแต่มีพี่อู๋เข้ามาในชีวิตลูก
ก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนครับก็จากที่ว่าไม่มีใครมาแกล้งเราก็มีมาแกล้งครับจากที่ว่าแบบ เออ ไม่มีใครมาใส่ใจขนาดนั้นก็มีเข้ามาครับมันก็มีหลายๆมูด
อย่าไปบอกเขาเยอะสิ
โอเค
เออ
เขาใส่ใจเรายังไงเขาทำอะไรที่ให้รู้สึกว่าพี่อู๋ใส่ใจน้องเซฟมากเลย
ก็นั่น ก็ ยกตัวอย่างละกันในรายการ DMD EP 2ครับก็พี่อู๋ก็เห็นเซฟว่าแบบเอ้ยเซฟเลื่อนดูว่าเราแบบเอ้ยเราอยากทำกิจกรรมในรายการอะไรอย่างเงี้ยที่อยากทำแล้ว พี่อู๋เขามาเห็น เขาก็พาเซฟไปทำกิจกรรมนั้นโดยที่เซฟก็แบบเอ้ยไม่รู้ว่าเขาจะพามากิจกรรมนี้เออก็ว้าวเหมือนกันเพราะ
เออ
ก็เป็นเรื่องที่ คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำให้
อ่ะถามหน่อยของที่ทำแล้วแลกกันอย่างเงี้ยเอาไปใช้หรือว่าเอาไปเก็บ
เออไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่กลัวมันเลอะกลัวมันเลอะกลัวมันดำอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมตอนนี้เรายิ้มดูอ่อนโยนน่ะ
อ้าวเหรอจริงเหรอ
จริง พี่อู๋เปลี่ยนไปจากวันบวงสรวงเยอะเลยนะ
ก็ หรอไม่นะผมว่าผมก็เหมือนเดิมนะ
เออ เฮ้ยดูแบบ soft soft เยอะอะ
จริงเหรอนั่น
มันน้ำยาปรับผ้านุ่มมันเยอะเหรอช่วงเนี้ย
กินแทนน้ำเลยครับช่วงเนี้ย
<laughs>
เออ
เอ้ย
ไม่แต่ว่า
<laughs>
แต่ทุกคนอยากจะให้กลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะแล้วแต่ทุกคน
ไม่ไม่แต่ว่าพี่อู๋ก็เป็นคนยังเป็นแบบคนคูลอยู่แต่ว่า
ใช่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 
เวลาอยู่กับน้องเซฟมันดูแบบ มันมีมวลแบบ
ไม่ก็ เพราะว่า
พาสเทลนิดนึง
เหมือนเขาเป็นที่สบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราก็เออแบบ ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่
เออแล้วเซฟล่ะคะ
แต่เซก็ชอบนะเซก็ชอบนะที่พี่อู๋แบบเป็นแบบนี้แบบ bad bad อะไรเงี้ยเซก็ชอบดีแบบ
เออแบดเพราะคนอื่นมันดีกับเราก็พอแล้วเนาะ
เออ อะไรอย่างงี้ก็
เออ
ผสมผสมไป
เออผสมผสมไปมันจะได้ไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับ
เออ ทำไมคะเอ้ยดูสายตาคุณอ่อนโยนนะ
อ๋อเหรอ
เราอยากจะตัดภาพไปวันบวงสรวงมาก
วงส่งทำไมวงส่งไม่ได้ทำอะไรนะ
โอ้บวงสรวงเห็นจำบวงสรวงได้ไหม
เซฟจำได้เซฟก๊อปปี้โชว์ได้นะ
เออ เห็นที่เขาตัดมีมไหมว่าแบบโอ้ยพี่อู๋จะต่อยพี่นักข่าวหรือเปล่า
ได้เซฟจำได้แม่นเลยอย่างเงี้ย
เออ วันนี้หันมากระพริบตาพี่ด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเป็นคน soft แล้ว
ไม่ soft เอ้ยก็ soft soft soft
น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าได้
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เออ เป็นคนเดิมแต่ในใจมีคนเพิ่มหรือเปล่า
อ่านิดใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วเซฟล่ะนั่งอยู่ในใจพี่อู๋สบายดีนะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็อยู่ที่พี่เขาอะครับผมก็
ฮะ
ไม่รู้ครับ
เนี่ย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 
เออ เออเขาน่ารักยังไงบ้างพี่อู๋
ฮะ
ขอความน่ารักของน้องเซฟสามอย่าง
ความน่ารักใช่ไหม ก็
เวลาไหนที่เขาน่ารักมากสุดคะ
แบบ ก็จะเป็นเวลาที่แบบเวลาอูแบบ เอ้ยรู้สึกแบบโอ้ยไม่ค่อยดีเลยแบบ โอ้ยอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเข้ามาหาคนแรกแบบเอ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาจะ เอาจริงมันมีความแบบเวลาเขาจะคิดถึงใครเขาจะคิดถึงหลายคนไงแต่อูก็จะมาเป็นอันดับแรกๆเสมออะไรอย่างงี้อันนี้คืออันที่สอง
คือเรามั่นใจเลยเหรอว่าคือที่หนึ่งใช่หรือเปล่าเซฟ
ไม่รู้ก็มั่นๆไปก่อน เหลือ1%ไว้เก็บหน้าที่แตก เออแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ จริงๆมันมีเยอะมันมีเยอะมากกว่าสามใช่
นี่นึกว่าเวลาตื่นเวลานอนเวลากินอะไรอย่างเงี้ย น่ารักปะ
โอ้ก็น่ารักแต่ว่า เฉยๆครับเฉยๆน่ารักตรงไหนเนี่ย
เออแล้วพี่อูล่ะใส่ใจแบบดีที่สุดเวลาไหน
ก็ สำหรับเซฟก็ทุกเวลาครับ ก็ มีหลาย mood หลายอารมณ์
เออพี่อูน้ำไม่แตกละ1%ไม่มีละ
ใช่
อ่าอ๋อ
เก็บได้เลยเขาบอกว่าเขาว่ามั่นใจว่าเขาเป็นที่หนึ่งในใจเราใช่เปล่า
ไม่บอกครับให้ทุกคนไปเดาเอง
ให้แฟนๆไปลุ้นเอา
ใช่
สุดท้ายแล้วให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิกี่หมื่นฟ้
ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากอูกับเซฟด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจกันอย่างมาก แล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบคอยให้กำลังใจอะไรอย่างนี้
ไปดู ใช่
แบบคอย support เราสองคน เพราะเราสองคนก็ ยังใหม่มาก แต่ว่าจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดครับก็
เราต้องมีแบบ spoil นิดไหมแบบว่า แซ่บ
อ๋อ
แน่นอน
ก็อาจจะแซบอยู่มั้ง เพราะว่า
เออเวลาดู
เรายังเม็ดอยู่
ใช่ ก็
แก้วมังกรเลยครับ อันเนี้ย
ใช่หลายเม็ดเลยครับเป็นแก้วมังกรเลยก็ฝากติดตามซีรีส์กี่หมื่นฟ้าด้วยครับก็คู่เราก็ยังไม่ได้มีออกมาใน trailer เยอะก็รอดูในซีรีส์ครับว่าคู่เราสองคนจะเป็นยังไงครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
แล้วก็ ใช่แล้วก็พี่อู๋ฝาก DMD Friendship ด้วย
อ๋อ ก็เหลืออีก2 EP นะครับ ก็มาลุ้นกันว่า ใครจะได้เป็นคู่ใครนะครับ อูกับเซฟจะได้คู่กันไหมก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ถึงอ่ะถ้าไม่ได้พูดในชีวิตจริงอยากพูดหรือเปล่า
ชีวิตจริง
โอเคเสร็จนี่
ชีวิตจริง
อ่า
ของนี้มันดูก็รู้ว่าพี่อู๋ล็อกมง
อย่าพูดตรงนี้สิมันเขิน เราพูดตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า
เอองั้นฝากให้แฟนๆไปลุ้นเนาะ
พู ดตรงนี้มันก็เร็วไปหรือเปล่า
ใช่ ครับ
ฝากให้ไปลุ้นนะคะ
ใช่ใช่ฝากให้ไปลุ้นนะครับ
เออ
ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ สองทุ่มสิบห้า
<laughs>
45
ทาง
4 ทุ่ม
เออว่ะ สี่ทุ่มสิบห้า
เออ
เอาใหม่เอาใหม่คัด
<laughs> เออ
ฝากติดตาม DMD Friendship is Take Two นะครับ ได้ที่ทางช่องวัน 31 นะครับ
ก็
เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะครับ แล้วก็ทางไอชี
ไม่มี
เอ้ย ทาง Mandee Work นะครับ
โอเคครับ
เป็น uncut อะไรนะครับ
เออว่ามาดูว่าใจอู๋จะใช่ของอู๋ไหม
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็
เออ
ไม่รู้ว่า EP ถัดไปจะเป็นยังไงแต่ก็ ไม่ว่าผลเป็นยังไงก็ นั่นแหละครับตามนั้น
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคัรับ
บ